ขยายเพดานให้ต่างชาติเนี่ยมีสิทธิ์ซื้อแล้วก็เป็นเจ้าของอสังหาไทย ประเด็นนี้เป็นประเด็นร้อนอีกแล้วนะสำหรับหน้าข่าวอสังหาไทยวันนี้ค่ะ วันนี้นะคะมีความคืบหน้าค่ะจากประเด็นนี้ที่จริงๆแล้วได้ถูกโอ้โหพูดถึงเนี่ยหนาหูเลยในช่วงสามเดือนที่แล้วนะคะแต่วันนี้มีความคืบหน้าเพิ่มเติมค่ะก็คือกรมที่ดินนะคะออกมาแสดงความคิดเห็นนะคะว่าเห็นด้วยกับมาตรการดังกล่าวนะคะที่จะสนับสนุนนะคะให้อสังหาไทยเนี่ยได้ครอบครองนะคะให้ต่างชาติเนี่ยครอบครองได้มากขึ้นง่ายขึ้นนะคะโดยมาตรการดังกล่าวเนี่ยตัวกรมที่ดินนะคะก็สนับสนุนให้ทางสบสนะคะยื่นแก้ไขกฎหมายนะคะแล้วก็ให้ครม.พิจารณานะคะตอนนี้มาดูรายละเอียดกันเลยค่ะว่าทางกรมที่ดินเนี่ยเขาเห็นกันอย่างไรนะคะกรมที่ดินเห็นว่านะคะถ้าจะเข้าข่ายเรื่องนี้นะคะกรมที่ดินขอให้โครงการที่เข้าร่วมนะคะก็จะต้องเป็นโครงการที่มีขนาดคอนโดมิเนียมนะคะไม่ต่ำกว่าพื้นที่ห้าไร่นะคะนั่นคือพื้นที่โครงการนะคะแล้วส่วนตัวอสังหาแนวราบก็เห็นด้วยเข้าโครงการนะคะตัวอสังหาแนวราบนั้นจะเป็นลักษณะเป็นบ้านเดี่ยวค่ะอยู่ในหมู่บ้านจัดสรรราคาตั้งแต่สิบล้านถึงสิบห้าล้านบาทนะคะโดยที่จะต้องเวลาที่ประชุมนิติบุคคลนะคะต่างชาติมีสิทธิ์ออกความคิดเห็นได้ไม่เกิน สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของโควต้านะคะอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่ทางกรมที่ดินเนี่ยออกมาเห็นด้วยกับมาตรการดังกล่าวแล้วก็เป็นความคืบหน้าล่าสุดเลยนะคะสำหรับประเด็นนี้นะคะเมื่อสามเดือนที่แล้วก็เอออย่างที่บอกแหละค่ะว่าเป็นที่พูดถึงหนาหูมากเลยนะคะรายละเอียดมีอะไรเพิ่มอีกมีอีกค่ะก็คือว่าจากรายละเอียดของเดิมนะคะก็คือ อยากจะให้ตัวกฎหมายเนี่ยนะคะที่เสนอกันนะคะก็คือว่าจากเดิมเนี่ยโควต้า สี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ที่ต่างชาติถือครองได้ให้เขย่งไปถึง เจ็ดสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะแล้วยังไม่นับรวมถึงเรื่องของการเช่านะคะที่จากเดิมเนี่ยสามารถเช่าอสังหาไทยได้สูงสุดเพียงแค่สามสิบปีนะคะต่างชาติก็สามารถปรับเพิ่มขึ้นนะคะสามารถเช่าอสังหาไทยได้ห้าสิบบวกสี่สิบปีค่ะและนี่นะคะก็คือความคืบหน้าล่าสุดนะคะของมาตรการที่จะพยายามขยายเพดานให้ต่างชาติเนี่ยสามารถเป็นเจ้าของอสังหาไทยได้ ตอนนี้นะคะอ่ะแล้วเพื่อนๆล่ะคิดเห็นกันอย่างไรนะคะเข้ามาคอมเมนต์กันเลยค่ะล่าสุดเมื่อเช้าแพรรินได้โพสต์ประเด็นนี้นะคะเข้าไปที่หน้าแฟนเพจก็มีหลายคนให้ความคิดเห็นเนี่ยหลากหลายมุมมองกันนะคะเอาไปลองดูกัน และนี่คือประเด็นที่ถกเถียงกันในล่าสุดเนาะอย่างไรก็ตามนะคะถ้าเพื่อนๆนะคะชอบสาระดีๆด้านการลงทุนอสังหาแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้กันด้วยจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆในวงการอสังหาค่ะ